ตอนอ่านหนีนางผีเสื้อสมุทรครับ ขอเสียงปรบมือให้กับพี่มสามครับ
ขอเชิญค่ะ
แห่งหนึ่ง มีชายหนุ่มรูปงามนามว่าพระอภัยมณี เจ้าชายเมืองรัตนา พระองค์ถูกเนรเทศออกนอกเมือง เพราะเรียนวิชาที่ไม่เหมาะสมกับการเป็นกษัตริย์ ระหว่างทางพบพราหมณ์สามคน พระอภัยมณีจึงเป่าปี่แสดงวิชาทำให้ทุกคนหลับไหล
โอ้ชายหาดนี้ทำไมแต่ละเลขแต่ละล่ามันหลายทะละ โอ้ผู้ใดนี่ มานั่งหล่อๆผมโกรธจะงงอยู่หมองนี้ ผู้ใดน้อ
อ๋อ คือ มาអង្គុយលេង melody ណា อ๋อ พี่มานั่งเล่นเมโลเดียน
โอ้ใส่
ที่เรียนมา
ใส่เป่าให้ฟังหน่อยไว้
เออจำสดับปะ เออ ฟังนะฟังนะ
นางยักษ์ได้ยินเสียงเป่าเมโลเดียนอันไพเราะจึงเดินตามเสียงมา พบกับพระอภัยมณีที่เป่าเมโลเดียนอยู่
อุ๊ย ผู้ชายอ่ะ ลูกใครอ่ะกลัว เด็กกระเทย กลับบ้านดีกว่า
ลักพาตัวพระอภัยมณีมา นางยักษ์ได้แปลงกายเป็นสาวงาม และได้สมสู่กันจนมีลูกลูกชื่อว่าสินสมุทร แต่ว่าการแปลงกายเป็นสาวงามใช้พลังงานเยอะ นางยักษ์จึงไม่สามารถพูดได้
แม่ข้าหิวจังเลยออกไปหาอาหารให้ข้ากินหน่อยได้ไหม
นางยักษ์ได้ออกไปหาอาหารตามปกติ สินสมุทรที่เล่นซุกซนก็ดันไปเปิดปากถ้ำและได้ออกไปว่ายน้ำเล่น ในขณะที่สินสมุทรว่ายน้ำเล่นก็ได้พบกับเงือกเฒ่า จึงจับเงือกเฒ่ามาให้พ่อดู
พ่อ พ่อ อันนี้ตัวอะไรอ่ะ คุณ
นี่คือเอ่อมัชชา อันนี้คือนางเงือก
ชาเขียว ชาเขียว
เฮ้ย จับนี่มาเถอะเอ้ยอ่ะ
เฮ้ยจับเขามาทำไมเนี่ย
วันวันๆพ่อเอาแต่นอนไม่เล่นกับลูกเลยอ่ะ
โอ้ย บานเต้เลยเวียเต้า
เฮ้ยไม่ได้หรอกปล่อยเขาไปเถอะ
ปล่อยข้าไปเถิด ถ้าพวกเจ้าปล่อยข้า ข้าจะพาเจ้าหนี หนีไอ้บอกบอกไอ้นี่
เจ้าจะพาเจ้าจะพาข้าหนีไปที่ใด
แล้วเจ้าอยากไปที่ไหนล่ะ เกาะสวรรค์หรือแดนชำระบาป
แดนชำระบาปสาวพ่อข้าเยอะเดี๋ยวรถไฟมันชนกันไปเกาะสวรรค์ดีกว่า
ได้ เดี๋ยวข้าพาไปเอง
แล้วข้าจะเจอเจ้าได้ที่ใด
ข้าอยู่กรุงเทพ
อ้าวเจ้าไม่ได้มาจากบรุกลินเหรอ
ไม่ใช่
ทำไมล่ะ
เพราะว่าอยู่กรุงเทพไม่ได้มาจากบรุกลินไม่ได้บอกว่านักเลงทำจริงพูดจริง
เฮ้ย ไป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 ก่อนข้าจะเปลี่ยนใจ
เฮ้ย
แม่ข้าง่วงแล้วอ่ะ อิ่มแล้วข้าจะนอน
คืนนั้นนางยักษ์ได้ฝันร้ายเลยสะดุ้งตื่นขึ้นมาและเล่าให้ทั้งสองคนฟัง
อะไรเนี่ยแม่ฝันร้ายแรงขนาดเนี้ยมันเป็นลาง ต้องไปบำเพ็ญเพียรที่นั่นอ่ะบุรีรัมย์อ่ะเขากระโดง ใช่สามวันสามคืน แล้วเจอกัน
หลังจากที่นางยักษ์ออกไปแล้ว ครอบครัวเงือกก็ได้มาถึงถ้ำและพร้อมที่จะพาพระอภัยมณีหนี
อย่าเข้าอย่าเข้า พ่อข้าอยู่ตรงนู้น
งั้นเราไปกันเลยไหม แต่ข้าขอแนะนำตัวครอบครัวข้าก่อน นี่ลูกสาวข้าเองชื่อนางเงือก นี่ภรรยาข้าชื่อเงือกเท่าหญิง ส่วนบ้าล่ะ เงือกเท่าชาย ไปกันเถอะ โอเค เจ้ามากับข้านู่นไปกับนี่นี่อยู่ข้างหลัง
ไป เจ้าจะพาข้าหนีทันป่ะเจ้าขาสั้นอ่ะ
โอ้ยปล่อยกลางทะเล ครบสามวัน นางยักษ์กลับมาจากกลับมานางยักษ์ตกใจไม่เห็นผัวและลูก จึงโกรธและแปลงร่างเป็นร่างจริง แล้วออกไปตามหาผัวและลูกของตน
เอ้า ก็ก็บอกไทยได้นี่ไม่ตายแล้วขอโทษทีพอดีลืมมาว่าตัวเองพูดได้ไม่ได้เป็นใบ ใครใครมันเอาสามีกับลูกข้าไป น้องๆมีใครรู้มีใครเห็นไหมว่าใครเอาสามีกับลูกไป อย่าบอกสิ ชี้ชี้ให้ดูหน่อยเลย เฮ้ย ไปไหน พวกเจ้าไปก่อนเลยเดี๋ยวข้าถ่วงเวลาให้เองเธอเล็บเธอไลท์ถึงเลย เจ้ากล้าดียังไงมาเอาสามีกับลูกเข้าไป ไม่รู้ ถามจริงนี่ช่วยหนีแต่ไม่รู้เหรอว่าจะพาเขาหนีไปไหน ถ้าเจ้าถ้าข้าบอกเจ้าก็รู้สิ ตาย
โอ้ไม่นะ
อีหยังนี่
และแล้วทั้งสามเดินทางกันมาจนถึงเกาะสวรรค์
ไป
โดยมีนางยักษ์ตามมาติดๆ แต่ก็ต้องหยุดเพราะมีฤาษีมาปกป้องไว้ก่อน
ท่าน ท่านฤาษีท่านช่วยข้าด้วยพวกข้าหนีมาจากนางผีเสื้อสมุทรผู้เป็นแม่ของข้า เนื่องจากว่าพ่อของข้ามีผู้หญิงหลายที่แม่ข้าจับได้ตรงนั้นก็มีตรงนี้ก็มีมีทุกที่เลย
เจ้านางยักษ์นั่นหรือเดี๋ยวข้าจัดการเองคอยดู
เจ๊เอาสามีกับลูกอะ เอ๊ะ อะไรกัน
เจ้านางยักษ์ แกอย่ามายุ่งกับบริวารอันดีของข้า
จะเป็นใครมายุ่งชาวบ้านได้อย่างไรคะ
แกจงออกไปใช้ชีวิตของแกซะ
ไม่ข้าจะพาลูกสามีข้ากลับ พี่พี่กลับไปกับฉันเถอะพาลูกกลับไปด้วยก็ได้
អត់ទេយើងនៅមួយគ្នាមិនបានទេ
ไม่เราอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกฉันไม่กลับหรอก
ทำไมอ่ะพี่ฉันรักพี่นะ
ក៏បងគឺជាមនុស្សតែនាងគឺជាយក្ស
พี่อะเป็นคนน้องอะเป็นยักษ์อยู่ด้วยกันได้ไง
ก็พี่ไม่พูดไทยไงฟังไม่รู้เรื่องเว้ย
ក៏និយាយថៃមិនបាន
พี่พูดไทยไม่ได้
ฝากไว้ก่อนเถอะข้าจะกลับมาเอาคืนแน่ ไม่ใช่ไม่ใช่วันพรุ่งนี้แล้วกัน
หลังจากนั้นนางเงือกก็ได้มานั่งเสียใจที่พ่อแม่ตนเองตาย แต่ก็มีพระอภัยมาคอยปลอบอยู่ไม่ห่าง
โอ้ so sad แต่พ่อแม่ตายแล้ว What do I do now?
พ่อแม่เขาตายก็ไม่ยอมบอกเขา
พ่อแม่ตายแล้ว
โอ้มันไอเตนะ it's okay.
โอเคหรอกพ่อแม่เขาตายใครจะไปโอเค
With me นะ
Really, you be here for me. Me no คนเดียว die anymore นะ งั้นเราไปกันเถอะนะ
เป็นอย่างนี้แหละว่าปีใหม่ก็ลืมลูก เนี่ยแล้วก็หายไปแล้วเข้ากลับก็ไม่บอกกันเลย
และแล้ว ขอบคุณค่ะ